สวัสดีครับมื้อนี้ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหนองแกนะครับวันเสาร์ ไปชมบรรยากาศกันครับ เป็น วันเสาร์ตลาดบ้านหนองแกเฮาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายกล้วยครับ
ควายเนื้อก็คึกคักครับ
เขาที่ห้องเศร้านั่นก็ได้บ่ได้ห้อง
ควายเนื้อหลายนะครับ
สีเขียวนะ อันนี้ก็เขาคอก คือกันครับ
ครับผมมาชม ควายเนื้อนะครับนี่ 26,000 ครับโตบักใหญ่ครับ ตัวนี้เวียดนามซื้อ 26,000 นะครับ มันจะซื้อเป็นควายเนื้อนะครับ ตัวนี้เป็นควายแม่ สิสูงประมาณ เกือบ140พุ่นล่ะ เพิ่นซื้อ 26,000 เท่าใดก็พอ โอ้สูง139ได้กันเท่าใด 26,000 แม่นบ่พ่อ มันได้กัน 26,000 นะครับ นี่แหละครับตตีเนื้อก็ ราคาละๆนี่แหละครับ ควาย 20,000 กว่า ก็อาจจะเป็น ควายหมันควายผสมบ่ค่อยติดนะครับเพิ่นจะเอาออกมาขาย ครับผมสิพามาชม ควายเผือกน้อยเด้อครับ เบิ่งควายเผือกน้อยกัน ไอ้สวัสดีครับไอ้ เผือกน้อยตัวนี้ลูกตัวไหนไอ้
เป็นลูกโก้เมืองเพชรครับ
ลูกโก้เมืองเพชรนะครับนี่นะครับ
มีหลอดพร้อม
เอกสารครบแล้วครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่ทันได้วัดเด้ครับ
เพิ่นบ่ทันวัดนะครับ ควายจักเดือนไหน
ประมาณ 8-9 เดือนนะครับ
ควาย 8-9 เดือนนะครับ ขาวสะอาดดีครับควายตัวนี้ กกหางใหญ่ครับ กกหางใหญ่ ข้อกระหนานะครับควายตัวนี้ข้อหนาข้อตันดี ลูกชายโก้เมืองเพชร ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ไอ้
เปิดไว้ 30,000 ครับ
เปิดไว้ 30,000 นะครับควายตัวนี้เปิดไว้ 30,000 บาท ต่อรองกันได้นะ แข้งขาดีครับ ขาวสะอาดดีครับ ไอ้ฝากเบอร์โทรเลยครับ
063 ครับ
063
63
63
41
41
724 ครับ
724นะครับจากไสน้อย
ยางตลาดครับ
จาก อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณนะครับไอ้มันหมานครับ นี่ครับปอดกะนะครับบ่มีกะ เปิดไว้30,000ต่อรองได้ครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับ
กล้วยผูป่ะครับพ่อ
ห้วยเถอะ
กล้วยถึกตัวนี้เป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้านป่ะครับ
ครับ
กล้วยตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูง160
สูง160ครับโอ้ใหญ่หนาดีครับ โครงสร้าง กระดูกใหญ่ครับ สูง160พอเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
85,000
85,000 บาทนะครับ
85,000
นี่ครับ หัวใหญ่ครับตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ครบครับลูกเบิ่มพันล้าน สูง160นะพ่อนะ
60ขึ้นครับ
60ขึ้น หนาใหญ่ครับ ควายตัวนี้จักปีแล้ววะ
เขา5 ปีครับ
เขา5 ปีแล้วเปิดไว้เท่าไหร่ก็พอมั้ง
85,000
85,000 บาท พ่อก็ใหญ่ครับ ว่าฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
098
098
664
664
5045
5045จากไสเนาะพ่อ
จากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับ
จากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์นะครับเมืองเลยครับถุงเท้าขาวดีครับอ่องคอมีเบิดครับ ผู้ใดสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือเอาไปคุ้มฝูง
เป็นพ่อพันธุ์เสียงดีครับ ไม่ได้ลูกแล้ว
โทรมาติดต่ออีพ่อเพิ่นได้ครับขอบคุณนะครับพ่อ
ครับผมครับ
มันๆครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อันนี้จ้า
ได้มาจากตัวครับมันนี้
เป็นมัดตัวหนึ่ง
ได้มาตัวหนึ่งครับเป็นลูกตัวใดครับตัวนี้
พันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านครับ สูงเท่าไหร่ครับ
122จ้ะ
ควายตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านสูง122โอ้แข้งขาดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
12ค่ะ12 เดือน
12 เดือนนะครับควายตัวนี้12 เดือนหางยาวดีครับแข้งขาใหญ่นะครับควายตัวนี้เป็นดาวไปเลี้ยงครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไป29,000จ้ะ
เปิดไว้29,000 บาท ผู้ใดสนจิตสนใจ เดี๋ยวสิถามเบอร์โทรไปไหนนะครับฝากเบอร์โทรเลยครับ
065
065
336
336
8523
8523นะครับจากไสนะครับ
จากร้อยเอ็ดห้อยหนุ่ยด้วยจ้ะ
จากร้อยเอ็ดห้อยหนุ่ยร้อยเอ็ดนะครับนี่แหละครับเมืองทางหนาเพิ่นครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เล็บดีครับเล็บบ่ขี้นะครับควายตัวนี้ข้อใหญ่ครับ เบิ่งข้อเพิ่นครับ ข้อหนาข้อใหญ่ดีครับ ขนกระจับดีนะครับขนนี่ ขนตกสวาบสวง เป็นเอาไปเลี้ยงครับไปพัฒนาครับ มันหวานนะครับครับผม นี่ครับ หางยาวหางลามครับ <laughs> สวัสดีครับห้อยสอน
ครับสวัสดีครับ
ได้แม็กตัวครับ
เอามาสองครับ
สองตัว
แม่นครับ
อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นลูกเบิ้มอายุ 4 ปีแขวแท้สองคู่ครับแม่น
ลูก เบิ้มพันล้านมาครับ อายุเท่าไหร่ครับ
4 ปีครับ
ลูกเบิ้มอายุ4 ปี
4 ปีเพราะท่านเต็มหรอก
ครับสูงเท่าไหร่ครับ
152ครับ
สูง152ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งทางขางกันครับ ลูกเบิ้มพันล้าน อายุเท่าไหร่กันกัน
4 ปีเพราะท่านเต็มคักหรอกครับ
4 ปีแล้วครับ เบิ้งทางไทยกันครับ สายเสื่องนะครับผู้ใดสิมาเอาไปเป็นพอพันธุ์นี่
พอรักได้เลยครับคุ้มฝูง
แม่นนะครับ โอ้ถ่ายสูงนะครับ
ช่วงเป็นเงา
เปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
ห้องไว้105,000ครับ
ห้องไว้105,000 บาทนะครับต่อรองกันได้นะครับ
ครับผม ต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้นะครับนี่ครับ ใหญ่ๆยาวๆข้อใหญ่ๆครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเอกลักษณ์เพิ่นมาดีครบเบิดครับ
เล็บดีครับ
เล็บงาม แม่นครับหางเพิ่นลามหำเพิ่นตรง
เล็บบ่ขี้ครับ
หำเพิ่นเที่ยงตรงดีหลังตรงทรงดีครับตัวนี้
ฝากเบอร์โทรได้ครับไอ้
093ครับ
093
018
018
6199ครับผม
6199
สอนมุกดาหารคือเก่า
จากห้อยสอนมุกดาหารนะครับ
กับ ลูกพ่อเก่าอีกตัวหนึ่งครับตัวน้อยอนาคต
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเก่าเจริญครับ
7 เดือนครับตัวนั้น
7 เดือนครับ
ดอกเขาใหญ่ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะนี่
116ว่าผมบัตรกันจำบ่ผิด
สูงประมาณ116นะครับ
ครับผม
ผู้ใดสิเอาไปคุ้มฝูงหรือจับสัตว์ครับ
สีดอกเหล้า รักดีตัวนี้ก็ได้
สีสวยครับ สีเหลืองอุ้ยหุ้ยหมดแล้วครับ อันนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
16,500ครับ
16,500นะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
093ครับ
093
018
018
6199ครับผม
6199ครับจากห้อยสอน
ครับผมสอนมุกดาหารคือเขาครับ
มุกดาหารครับ มันหมานนะครับไปสอนครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไอ้สอนมุกดาหารควายเกี่ยวกับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม ค่อยผูหรือค่อยแม่ครับ ค่อยแม่นี่ สูงเท่าไหร่เนาะครับ
126ครับ
สูง126อายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะครับ
3 เดือนครับ
13 เดือนนะครับควายตัวนี้13 เดือนสูง126เป็นลูกตัวใดเนาะครับ
เข้าล้านครับ
ลูกเก้าล้าน ลูกเก้าล้านโอ้ตายมาคือแต้มครับแถว เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
35,000ครับ
35,000 บาทนะครับเบิ่งนะครับควายสาวตัวนี้เปิดราคาไว้ที่35,000 บาท ต่อรองกันได้นะครับฝากเบอร์โทรเนี่ย
084ครับ
084
219ครับ
219
2907ครับ
2907จากไสเนาะครับ
ขอนแก่นครับ
จากขอนแก่นนะครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับ สุขๆมันมานะครับไอ้ นี่ครับ กล้วยสาวหน่อยครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับ สวัสดีครับห้อยเที่ยว
ครับผม
อันนี้ควายผู้คือควายแม่ครับ
กล้วยแม่ครับกล้วยแม่
ควายแม่แม่สาวนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 10 เดือนครับ
10 เดือนสูงเท่าไหร่เนาะครับ
127ครับ
127นะครับควายสาวตัวนี้10 เดือนสูง127เบิ่งถ่ายครับ ถ่ายดีถ่ายงามนะครับ อันเป็นลูกพ่อใดครับห้อยเที่ยว
เอาเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญนะครับ ไปไพ่เบิ่งทางหน้ากันครับ ลูกสาวเก่าเจริญ โอ้ตาหน้าหวานนะครับ แข้งขาเล็บดีครับ ห้อยเที่ยวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้26ครับ
เปิดไว้26,000 บาทนะครับควายตัวนี้26,000 บาท ฝากเบอร์โทรนะครับห้อยเที่ยว
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445นะครับจากห้อยเที่ยวพรสวรรค์ฟาร์มนะครับ นี่ครับ ตกส่งมันมานะครับห้อยเที่ยว สนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ นะครับพามาเบิ่งควายเนื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ เวียดนามซื้อ 7,000 นะครับควายตัวนี้ เพิ่นซื้อ 7,000ถ้าแม่นะครับนี่เป็นแม่ลูกแต่ว่าแม่ ตัวแม่นี่เพิ่นซื้อ 7,000 นะครับ ควายขี้ร้ายเพิ่นซื้อควายเนื้อเบิดนะครับซุมื้อนี้ถ้าบ่แม่นควายงามเพิ่นสิซื้อเป็นควายเนื้อเบิด จอยๆจั่งซี้เพิ่นก็ซื้อ 7,000 บาท นี่แหละครับ พามาเช็คราคาควายเนื้อนะครับ ร้อยนี่นะครับ จอยๆจังสี่ 7,000 บาท สวัสดีครับ นี่ตัวแม่นมั้ครับ
ตัวแม่ค่ะ
นี่เป็นควายสาวน้อยนะครับอายุเท่าไหร่ล่ะครับ ประมาณ11-12 เดือนนะครับ
ประมาณนี้นะคะ
สูงประมาณ120นิดๆนะครับควายตัวนี้ ควายสาวน้อย เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
17,500
17,500นะครับ 17,500นะครับควายสาวตัวนี้ ฝากเบอร์โทรนะครับ
098
098
653
653
9162ค่ะ
9162นะครับ จากไสน้อครับ
จากโพนทองค่ะ
จากโพนทองจากห้อยวิทย์โพนทองนะครับควายสาวตัวนี้สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองหน่อยครับ ขอบคุณนะครับ
ได้ยังมาอ่ะ
สูง127 28ครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับห้อยวิทย์
ครับผม
ลูกตัวไหนเนาะครับนี่
ตัวนี้ลูกเพิ่มครับ
ลูกเบิ่มนะครับสูงเท่าไหร่ครับ
127 128
127 128นะครับ เมืองทางไทยครับ ห้อยวิทย์เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้29,000ครับ
29,000 บาทนะครับควายสาวน้อยตัวนี้ อายุเท่าไหร่เนาะตัวนี้
ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนครับสูง
เขาสั้นๆครับ
126นะครับ
เขาสั้นๆ
นี่ครับ ขนก็จับดีนะครับควายตัวนี้สีดอกเหล้าอย่างดีครับฝากเบอร์โทรได้ไหมวิทย์
098
098
653
653
9162
9162จากห้อยวิทย์ร้อยเอ็ดนะครับ ส่งมันมานะครับห้อยวิทย์ขอบคุณครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองเลยครับควายสาวตัวนี้ก็ ตัวดีอยู่ครับ มาต่อรองเพิ่นได้ครับ สำหรับมื้อนี้ ตลาดโคกระบือ
บ่จูงเลยบ่บัดนี้
บ้านหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ด ขอฝากช่องสุริยา channel
ลูกพี่
ฝากกด
สู้แล้วก็เอียงไปทางนั้นนะพี่ฮะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพิ่นนำแน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
บ่ใช่อันนั้นผมนึกว่ามันสิบ่เอาแต่ว่าสิเอา